กับนายุทธเชียงดาวนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับกับสวนนะครับอันนี้ไม่รู้สวนอะไรนะฮะเดี๋ยวมาพูดคุยกับนายุทธเลยสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ ผมยุทธเชียงดาวนะครับ
นายุทธตอนนี้เราอยู่สวนอะไรเนี่ย
สวนบ้านภูหมอกดาวสวนตัวเองเลยคราวนี้
เอาสวนของตัวเองเลยนะ
สวนของตัวเองเลย
พาเราไปดูมาหลายสวน
ใช่ลืมรีวิวสวนตัวเอง
อ๋อแล้วที่เรายืนอยู่นี้คือต้นอะไรครับ
ต้นเงาะครับ
อ้าวต้นเงาะเหรอครับ
ใช่ครับเงาะเชียงดาว
โอ้โห อ๋อเงาะเชียงดาว
อะไรที่มีชื่อมากตอนเนี้ย โอเค
นะถือว่าเชียงดาวนี้ก็เรื่องเงาะก็สำคัญ
โอเค
ด้านหลังเราตอนนี้ต้นเงาะของนายุทธนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ อายุน่าจะ4ตั้งแต่พร้อมปลูกบ้าน7-8 ปีแล้วครับ
7-8 ปีแล้ว
ใช่แต่เนื่องจากมันอยู่ใน step แล้วก็ก่อนหน้านี้ไม่เคยดูแลมันเลย มันก็เลยโตไม่งาม
เพิ่งมาดูแลเขาจริงจังเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเริ่มใช้4TREEแล้วรู้สึกว่าใช้ตอนปลายนะ เงาะมันก็ออกดี ก็ตอนนี้เริ่มตั้งแต่ หลังจากเก็บฉีด4TREE เดือนละครั้ง แต่ใช้ช้อนหนึ่งนะ
ครับ
ของบ้านตัวเอง
ก็ฉีดมาโดยตลอด
ฉีดมาโดยตลอด
นะครับแล้วปีนี้ที่เราเห็นชัดเลยที่มันเปลี่ยนแปลง
ก็โอเค ปีนี้ดอกมันจะออกเยอะกว่าทุกปี แล้วปกติดอกเนี่ยพอออกแล้วเนี่ยมันจะร่วงเป็นส่วนใหญ่ เพราะที่เนี่ยมันจะเป็นปัญหาเรื่องน้ำมันขาดน้ำแต่ปีนี้เมื่อเอา4TREEไปประคองเนี่ยรู้สึกว่ามันออกช่อดี
ครับ
เกือบทุกช่อเลย
แล้วทำท่าว่าการติดลูกเป็นไงฮะ
การติดลูกดีครับ เพราะว่าเห็นหลายหลายต้นเลยมีเริ่มจะมีขนแล้วเนี่ย อย่างโซนตรงนู้นก็มีขนเป็นลูกแล้ว แล้วก็ลักษณะมันดูโอเคนะ มันสมบูรณ์แล้วดอกก็ไม่ค่อยร่วง
คือทุกปีเนี่ยไม่ได้เห็นตุ่มขนละร่วงแน่นอน
ใช่ร่วงกว่าบางทีมันจะขึ้นรอบสองด้วยซ้ำถึงจะติดลูก
แล้วนายุทธนี่ใช้นอกจากใช้4TREEใช้อย่างอื่นด้วยไหม
ก็ได้เรียนรู้เลย4TREEเพียวๆเลยไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้อย่างอื่นเลย แต่มีฉีดเลส บางตอนที่มันเริ่มแทงช่อเนี่ยยังไม่บานผมเอาเลสมาฉีด
เอาเลสมาฉีดด้วย
เพื่อบำรุงมัน
ครับ
ครับผมหลังจาก ต่อไปเนี่ยก็จะฉีดกันแมลง ถ้ามีแมลงนะ ถ้าไม่มีก็ไม่กัน แต่ว่าโดยปกติแล้วจะใช้ตัวนี้คู่ไปด้วย
อ๋อตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ
ใช้ควบคู่ไป
ใช้ควบคู่ไป
และแน่นอนว่าปีนี้ดูดีกว่าทุกปี
ดูดีกว่าทุกปี
นะครับก็ถือว่าเงาะเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเงาะเชียงดาวเนี่ย
โอ้
เป็นอีกหนึ่งผลิตผล
ใช่ครับ
ที่จะออกจำหน่ายสู่ท้องตลาดได้แน่นอน
ได้ครับ
แต่ปัญหาที่นายุทธเล่าให้เราฟังก็คือที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาในเรื่องของเวลาช่วงแล้งเจอหนักมาก
ใช่ครับ
นะครับ
คือปีที่แล้วเนี่ย6 เดือนฝนไม่ตกเลย ปรากฏว่าลำไยที่ออกช่อออกอะไรเนี่ย ดอกร่วงลูกร่วงแล้วติดผลถึงติดแล้วลูกไม่ใหญ่ แต่ปีนี้ดีกว่าลำไยตัวเองได้ลอง 4T กับเลสเนี่ย ปรากฏว่าได้ A เยอะกว่า
โอ้ได้เกรด A เยอะกว่า
เยอะกว่า A สองตัวนะ
อ้าวงั้นแสดงว่าการใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่ม 4T กับเงาะนี่ถือว่าผ่านไหม
ผ่านครับ
ผ่านนะโอเคนะครับยืนยันโดยนยุทธของเรานะครับอ้าวแน่นอนครับนยุทธเชียงดาวของเราก็ยังจะพาเราไปเที่ยวอีกหลายๆส่วนครับวันนี้ขอบคุณนยุทธมากครับในส่วนของเงาะ
ครับผม
เงาะเชียงดาว
ใช่ครับ
<laughs> ผมณัฐพงษ์ วงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ